สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Deckprofile นะ Dark Irregular นะของชุด VBT02 นั่นเองนะ เป็นอีกหนึ่ง clan นะครับ ที่เป็น clan สุดท้ายที่เราจะทำลงแล้วเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะที่เล่นกับ soul เนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นการเรียกพวกนะครับมาจาก soul เหมือนเพียวมูนเนาะแต่ว่าจะเป็นการสะสม soul เพื่อเพิ่มพลังให้กับ Vanguard นั่นเองนะฮะก็เราก็ไปดู decklist กันเลยเนาะว่า deck เราใส่อะไรบ้างใบแรกก่อนเป็นตัวเริ่มเนาะก็1ใบนะโดนอะไรครับจั่วนั่นเองนะไปดูเกรด3มาเลยนะฮะเกรด3ใบแรกนะครับเป็น No Life King นะ Death Anchor นะฮะก็บอกว่าลงสนามเนาะ soul charge 1นะแล้วก็บวก 2,000 ตาม soul นั่นเองนะครับก็ soul 10ใบบวก 20,000 20ใบ 40,000 50ใบ 100,000 นั่นแหละนะครับ ตัวปั๊มพลังตีที่ดีมาก แล้วก็บอกว่าเมื่อตีเสร็จนะ ถ้าคุณมี soul 13ใบหรือมากกว่านะ counter blast 1นะ แล้วก็นำมือ1ใบเข้า soul rear 3ใบเข้า soul จากนั้นนำการ์ด1ใบใน soul มา ride ในสภาพหงายนะครับ ใครก็ได้เลยนะใน soul มาในสภาพหงาย แล้วก็บวก1 cri นะ เป็น skill ที่ทำให้ Vanguard สามารถตี2รอบได้นั่นเองนะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างดุนะ เพราะว่าสมมติมีตัวมา2ตัวใน soul แล้วสลับเรื่อยๆทุก turn มันสามารถที่จะทำให้ Vanguard ตี2รอบ แล้วรอบที่2จะมี cri ด้วยนะทุก turn เลยนะสลับสลับสลับอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า No Life King อ่ะถ้ามัน ride อ่ะมันจะบวกพลังเยอะนั่นเองนะแล้วมันจะได้ soul charge 1เรื่อยๆถ้ามัน ride อย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างที่จะดุมากนะสำหรับตัว No Life King นั่นเองนะก็ใส่4ฮะ แล้วก็เป็น Demon Eater นะ4ใบนะเป็นเกรด3ตัวรองที่ลงมาก่อน No Life King นั่นเองนะก็เป็นตัวที่ช่วยเราในการเพิ่ม soul ได้ดีมากๆนะเทคบนเนี่ยคือดีมากบอกว่าการ์ด guardian ทุกใบที่ถูก retire นะฮะจะนำเข้า soul นั่นเองหมายถึงว่าเวลาเราปาอะไรไปการ์ดนะปาไป10ใบนั่นเองนะพอการ์ดเสร็จปุ๊บมันก็จะลง drop ถูกไหมใบนี้ก็จะเอาเข้า soul แทนนั่นเองนะถ้าปาไป10ใบก็10ใบนั้นเข้า soul มาเลยนะฮะมันก็เลยจะได้ soul เพิ่มเยอะนั่นเองนะแล้วก็เทคล่างบอกว่า van rear นะครับเมื่อตี counter blast 1นะนำการ์ด1ใบที่ rear guard เข้า soul และจั่ว1บวก10,000นั่นเองจากนั้นสามารถถอด soul 10ใบเพื่อคู่แข่งห้าม sentinel ได้นะเป็นท่าที่กดนะครับได้มือเพิ่มอะไรเงี้ยบวกพลังนั่นเองนะส่วนเทคล่างก็เอาไว้ระเบิดตัวตายนะครับดับเครื่องชนนะ เผื่อแบบว่าไม่ไหวแล้วกองจะหมดหรือว่าอะไรก็ตามนะที่จะรู้แล้วจะตายแล้วก็คือต้องระเบิดตัวเองแล้วนะครับต้องดับเครื่องชนแล้วก็ถอด soul 10ใบเนี่ยเขาไม่ตายนี่ก็เราก็เล่นยากแล้วนะครับก็ถอด10แล้วก็คู่แข่งห้าม sentinel นั่นเองก็หมายถึงแบบปั๊มตีโป้งหนึ่งแล้วก็ห้ามเขาพิทักษ์นั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากนะใส่4ใบนะครับแล้วก็ใบนี้ใบหนึ่งนะครับเผื่อใครใส่ก็ได้นะลงมาเข้า1นะครับแล้วก็ soul charge 2จากนั้นนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul ขึ้นมือได้นั่นเองแล้วก็ทีล่างบอกว่าตี van นะถ้า soul มี10ใบนะครับยิง rear guard เขา1แล้วก็บวก10,000นั่นเองนะก็เป็นเกรด3ใบรองอีกใบหนึ่งนะต่อมาเป็นใบนี้นะครับ Werewolf นะครับ Creature นะบอกว่าถ้าใน soul เรามี5ใบหรือมากกว่าบวก5,000 ตลอดเวลาใน turn เรานะแล้วก็เทคล่างบอกว่าตี van soul charge 2ใบนั่นเองแต่ว่าทำได้แค่อยู่ใน Vanguard นะก็เป็นใบต้นเกมที่ soul charge ได้โอเคนะแล้วก็ในระหว่างเกมก็ตี4นะครับแล้วก็จะเป็น Gwen the Reaper นะเราใส่ไว้3ใบนะตัวมันบอกว่าลงมา soul charge 1จากนั้นถ้า soul มี10ใบขึ้นไป counter blast 1ยิง rear คู่แข่ง1ใบนั่นเองก็เป็นใบที่ลงมา soul charge ได้นะฮะก็ได้ยิงเขาเนาะแล้วก็เป็นใบนี้นะฮะ3ใบนะครับเวอร์แบนนะฮะก็บอกว่าตี van นะ counter blast 1นะแล้วก็ soul charge 1นะจากนั้นตัวมันจะบวก power 2,000 ตามจำนวน soul นะครับนะก็เป็นใบที่ตีแรงนั่นเองนะสำหรับ deck เนาะก็สมมติเรามี soul 10ใบก็บวก 20,000นะง่ายๆแค่นี้ก็แรงแล้วต่ออาวุธก็ 30,000 กว่าๆก็ขอ 25,000 แล้วนั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งเกรด2ที่ค่อนข้างดีใส่ไป3ใบนะครับแล้วก็จะเป็นใบนี้2ใบรุดเวนนะครับบอกว่าลงสนามนะครับนำการ์ดจาก drop zone หรือ dam เข้า soul ก็ได้เนาะแล้วก็ถ้านำจาก dam ก็เอา top กองไปวางคว่ำด้วยเนาะแต่ว่าถ้าการ์ดที่โดนนำเข้า soul เนี่ยเป็นวอริโคไรคัสนะก็คือใบนี้นะมันจะหงาย dam คืน1ใบนั่นเองเป็นตัวนำมาเล่นคู่กันนะใส่ไป2ใบนั่นเองแล้วก็วอริโคไลคัสเนี่ยตัวปั๊ม van นะบอกว่าถ้าถูก retire จาก guardian soul charge 1นั่นเองนะแล้วก็เทคล่างบอกว่าถ้าถูกนำเข้า soul จาก cost หรือความสามารถของการ์ดคุณใน turn คุณนะ van จะบวก10,000นั่นเองก็เป็นใบปั๊ม van ที่ค่อนข้างดีนะใส่ไว้4นะครับ แล้วก็ใบนี้นะบอกว่าลงสนาม soul charge 1จากนั้นถ้าคุณมี soul 5ใบบวก 2,000 บวกตลอดทั้งเกมนะครับคือถ้า soul เกิน5ใบแล้วก็บวกตลอดนะทั้ง turn เรา turn คู่แข่งก็จะยืนหมื่นตลอดเลยนะคือเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างดีนะใส่ไว้4ใบนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของโดรินนะฮะ The Truster นะใส่ไว้4ใบนะบอกว่าเมื่อเห็นการ์ดถูกนำเข้า soul บวก 5,000 นั่นเองนะก็สมมุติว่า turn นี้การ์ดถูกนำเข้า soul ไป4ใบบวก 20,000 นะคือเป็นใบปั๊มที่ค่อนข้างง่ายมากแล้วก็เก่งมากถ้าปั๊มไปสัก6ใบก็บวก 30,000อ่ะคือมันแรงมากนะเป็นเกรด1ปั๊มที่ค่อนข้างดีมากนะใส่ไป4ใบนะครับต่อมาก็เป็น trigger นะเราจะใส่คีนะผมจะใส่คีไว้6ใบนั่นเองนะก็เอาไว้กด dam เขานะฮะนั่นเองแล้วก็ deck นี้เรากด dam โดยคลีนั่นเองนะครับก็ใส่ไว้6นะฮะแล้วก็ draw trigger เนี่ยนะครับเป็น draw ธรรมดา2แล้วก็ draw PG อีก4ใบนั่นเองนะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากใส่ draw ธรรมดาเราไปใส่เป็นคี8ก็ได้นะแล้วแต่คนชอบนะสมมติว่าอยากได้มาหน่อยนึงเผื่อเอามาเก็บอะไรเงี้ยเวลาที่เราได้ draw อะไรเงี้ย draw บนมือมันกาดแค่ 5,000เงี้ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้เราอาจจะใช้เก็บจากคนนี้ก็ได้นะหรือว่าเอาเข้า soul จาก cost ของ No Life King ก็ได้นะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันอ่ะได้จั่วฟรีขึ้นมาใบหนึ่งแล้วนะถือว่าเราได้กำไรมาใบหนึ่งแล้วก็เอาใบนั้นเข้า soul เพื่อเป็น cost ถือว่ามันก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไปใส่คี8ก็ได้นะเพื่อเพิ่มความโม้นะ แล้วก็เป็นฮิวนะ4ใบนั่นเองนะสำหรับ Dark Irregular นั่นเองนะฮะก็ deck นี้เป็น clan Protect เนาะก็ใส่ Protect ไว้นะฮะสัก9ใบนะเพราะ deck นี้มีเกียร์3 9ใบโอเคนะครับสำหรับท่าเล่นเนาะเริ่มมาก็ ride เกียร์2จั่ว1ใช่ป่ะแล้วก็ใบนี้บอกว่า soul charge 1แล้วก็ได้ชาร์จเข้าไป1นะฮะจากนั้นเกียร์2นะครับถ้าให้ดีก็เป็นใบนี้นะเพราะว่าถ้าอยู่มันอยู่ van แล้วมันตีมันจะได้ชาร์จ2นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็สามารถแห่ได้นะDark เป็นอีกหนึ่ง clan ที่ต้นเกมแห่ค่อนข้างดีนะยิ่งถ้ามีโดลินต้นเกมนะแห่โคตรเถื่อนนะครับมีใบนี้อะไรเงี้ยมีปุ๊บ soul charge อีก1นะฮะเนี่ยไอ้พวกนี้มันสามารถที่จะแห่ต้นเกมได้หมดเลยนะก็เลือกได้เนาะอันเนี้ยมันก็ชาร์จไป1แล้วใช่ป่ะเราเอาโดลินมาไว้ข้างหลังก็ได้เผื่อมันโดนตีมันค่อนข้างเก่งนะนี่ตีไปชาร์จอีก2เห็นไหม1 2ละแค่นี้ soul มันก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยแค่นี้ soul ก็6ใบแล้วนะโดลินก็บวกไป 15,000ละทีนี้อาจจะ call เลนนี้ก็ได้แล้วแต่จากนั้นอันนี้ก็ตี counter blast 1แล้วก็ได้การเข้า soul นะบริโคเลยครับก็บวก van ก็ได้นะจากนั้นก็จะบวกพลังอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบวกไป 14,000 22แล้วถูกไหมอันนี้ก็บวกไป 20,000นะเลนเนี้ย10บวก6เป็น16แล้วก็บวกไป 20,000เป็น 36,000อ่ะก็คือแรงมากต้นเกมก็แห่ค่อนข้างโหดนะแล้วก็มาถึงช่วงเกียร์3นะครับเราก็จะเป็นใบนี้นั่นเองนะสำหรับ Demon Eater นะฮะ แล้วก็ ride ไปตู้มหนึ่งก็ถ้ามีตัวลง soul charge ไปก็เล่นได้นะแต่ความจริงบอกประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับตัวมันกด text ที่ rear ได้นะถ้ามีอีกใบหนึ่งในมือก็สามารถที่จะ ลงมาได้นะจะได้เก็บเยอะๆอะไรเงี้ยนะสามารถแบบนี้ก็ได้นะสามารถตัวนี้โดนตีตายอะไรประมาณนี้เนาะตัวนี้สมมติว่าเราไม่มีของ boost ใช่ปะเราก็ลงไปก็ได้เผื่อตัวนี้เก็บเข้าไปอยู่ดีมันก็เหมือนได้มือคืนนะแล้วก็ soul charge เข้าไป1นั่นเองนะจากนั้นอ่ะสมมติว่า soul charge ติดวาเลโคไลคาสมันก็จะบวก 10,000แหละแค่นั้นเองนะก็ค่อนข้างง่ายเนาะจากนั้นอันนี้ก็ตีนะครับเอา van เปิดนะเพราะว่าเด็กไม่มี stand อยู่แล้วภาคนี้ไม่มีนะครับก็ตีปุ๊บอาจจะเก็บคนนี้เข้าไปบวกหมื่นจั่วหนึ่งนะฮะแล้วก็ขั้นนี้อาจจะตีบวกพลังอันนี้ก็ตีเก็บเข้าไปจั่วบวกหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามเก็บ soul แหละแล้วก็ turn ต่อไปเราจะกาดอะไรมันก็จะเข้า soul หมดนะ สมมติผมค้าออกมาให้ดูกัน นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้า soul ประมาณนี้นะถ้า soul ประมาณ12ใบก็ได้ละ
2 4 6 8 10 12
3โอเคแค่นี้ก็ได้ละ นะฮะจากนั้น turn ต่อไปเราก็เล่น No Life King ฮะปึ๊บหยิบ Protect อันนี้ก็ soul 14ละตอนนี้นะแล้วก็ No Life King Death Anchor เนี่ยก็ได้ soul ใช้อีกหนึ่งนะฮะก็บวกพลังอีกนะใบนี้ก็บวกไป 5,000 นั่นเองนะฮะจากนั้นเราก็สามารถ call ได้อ่ะสมมติว่าเห็นวอลเลโคไลคัสอยู่ในหลุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเก็บตัวมันเนี่ยเข้าไปใน soul ปุ๊บไปก็จะบวกพลังอีกนะครับก็ประมาณนี้แหละเราอาจจะลง soul charge อีกอ่ะเอาเข้าไปเยอะๆนะครับเราอาจจะลงอย่างนี้ก็ได้นะวอลเลโคไลคัสเนี่ยเข้าจาก rear มันก็จะบวกพลัง van เหมือนกันนะบอร์ดอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะลงมาให้หมดนะครับเลนนี้จะเป็นเลนสุดท้ายที่เราจะตีนั่นเองนะอันนี้อาจจะตีอาจจะไม่ได้กดเทคก็ได้อะเพราะว่ามันกดเทคไปเยอะแล้ว dam ก็น่าจะน้อยแหละนะฮะอันนี้ตีจากนั้น No Life King ก็ตีครับอันนี้ boost อันนี้ก็คือใน turn นี้เราบวกพลังไป 10,000ให้โดรีแล้วนะแล้วก็ No Life King ก็ตีคือมาแรงมากตอนมันลงมามันมี soul 14ใบถูกไหมมันจะบวกไป28อันนี้ก็คือ 40,000 บวกไป 7,047 ละแค่นี้ก็โคตรแรงละก็ทำ text No Life King นะสมมุติว่ามี No Life King ใน soul แล้วกันนะครับพอดีว่ามันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ soul ต้อง10กว่าใบนะฮะฮะจากนั้นกด skill counter blast 1เอามือเข้า soul ใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เก็บการ์ด3ใบเข้า soul นะครับเห็นไหมว่าท่านี้มันจะได้ของเข้า soul ไป4ใบ โดลินบวกไป 20,000 แล้วนะ ตอนนี้คือโดลินบวก 30,000 แล้วนะ ยอดรวมทั้งหมด จากนั้นแล้วก็เอาใครก็ได้ใน soul มา ride นะ คือสามารถเอาเกรด2มา ride ก็ได้แหละ แต่ว่า turn หน้าก็ต้อง ride เป็นเกรด3ใหม่ไง ก็ไม่ค่อยคุ้ม เอาเกรด0มา ride ก็ได้ ถ้าอินดี้หน่อยอะไรเงี้ย เอาเกรด0มา ride ปุ๊บ turn หน้าก็ต้อง ride 1 ride 2 ride 3ใหม่นะฮะ ก็เสียไป ride ไปอีก3 turn ซึ่งไม่คุ้มเลยนะฮะ ก็เล่น No Life King นั่นแหละ ลงมาก็จะดีที่สุดนะ จากนั้น No Life King ลงมานั่นแหละ มันก็จะได้ soul charge นะครับ1ใบ จากนั้น soul charge ไปใช่ปะอันนี้เป็นบวกไป35นะ แล้วก็นับ soul 2 4 6
8 10 12 14 16 18 10 20
24 บวกไป 48,000 แล้วเมื่อกี้นะวาริโคไลคัสเข้า soul ไปนะ ก็จะจิ้ม vanguard บวกอีกหมื่น24 48 บวกไป58 van ตี60,000 2 cri 62,000 cri van นะครับ แล้วก็เลนนี้ก็แรงนะ เพราะว่ามัน15นะ แล้วมันก็บวกไปอีก 35,000 เป็น 50,000 เนี่ย ก็เล่นประมาณนี้นะ แล้ว turn หน้าเล่นแบบนี้อีกนะ แล้วก็โปรยมือลงมานะฮะ โปรยมือลงมาเนาะ มีอะไรก็ ลงมานะ ตีอย่างนี้ แล้วก็โนไลคิงก็ตีฟึบเอามือเข้า soul เก็บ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  เอาโนไลคิงมา ride soul charge อีก อันนี้บวกไป5รอบแล้วเนี่ยบวก25ง่ายมากเลย แล้วก็ตีไปอีกมหาศาลนะพอ soul เป็นต่ำเลยนะตีโอ้ก็แรงนะครับคราวนี้ก็แรงเพราะบวกพลังไปเยอะอีกก็แค่นี้เองนะฮะหลังจากเล่นโนไลฟ์คิงก็จะเล่นประมาณนี้เนาะแต่ว่าความจริง deck ก็จะเริ่มเหลือน้อยแล้ว ต้องบริหาร deck ดีๆนะฮะแต่ว่าถ้าทำได้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างแรงนะแล้วมันทำได้ทุก turn นะเนี่ยเห็นปะตี1 wave 2 wave 3 wave 4 wave เนี่ยแล้ว wave มันค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ van ได้ drive 2ทีอีกนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Dark Irregular นะผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรมากมาย deck มันก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะแล้วก็ท่าก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck นี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみても、もう届かないような世界。君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。